สวัสดีพี่น้องยามเดึกเดึกครับ สิสองทุ่มแล้วเนาะ มันบ่ซ่านำหยังดอกพี่น้องห่อปอเปี๊ยะน่ะมันซ่านำแกะแผ่นแป้งออก ตอนแกะห้ามใจลอยเป็นเด็ดขาดพี่น้อง เพราะว่าแผ่นแป้งสิขาด ตกแผ่นละสองบาทพู้นเด้พี่น้องต้นทุน เพราะว่าสี่สิบแผ่นแปดสิบบาทเนาะตกแผ่นละสองบาท ห่อได้แล้ว สามสิบเก้าแผ่นครับห่อได้สี่สิบนั่นแหละถุงหนึ่งแป้งถุงหนึ่ง ต้องมาทดสอบก่อนครับพี่น้องพอดีมันแตกผมก็เลยเอามาทดสอบนะมันมันเปียกนิดนึงครับมันก็เลยแตก ผมกดแห้งโพด อ่าอันนั้นน้ำจิ้มผมเอาแช่ตู้เย็นในถ้วยเก่ายังกินได้อยู่ครับพี่น้อง สิมาทดสอบกันครับว่า ใส่ปอเปี๊ยะเจนี่สิเป็นแนวใดรสชาติเนาะห่อๆแล้วเราก็สิเอาใส่ช่องแข็งไว้ครับพี่น้อง อ่าใส่ฟรีเซอร์เลยนะครับ อีกกะละมังหนึ่งยังทันได้แล้วครับ น่าจะพอนะครับเหลือ อ่าร้อยยี่สิบแผ่นน่าจะใส่น่าจะเหลือนะครับ ถ้าอิหยังเหลือจั่งใดก็สิห่อให้ซื้อแผ่นแป้งมาอีกห่อให้มัน แล้วเนาะ ก็สิเออถ้ามันอันนี้ก็สิขายเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่บ้านนี่ล่ะ ครับเพราะว่ายังมีผู้ต้องการมีสุ ผู้เก่านั่นล่ะครับพี่น้องเบิดละบ่เบิดละบ่ถามอยู่หั้นล่ะเขาเจ้าแบบว่า ซื้อซ้ำอยู่จั่งซั้นเนาะ กลับมามาซิมกันครับปอเปี๊ยะเจ น้ำก็ทันได้อาบพี่น้อง เฮ็ดเวียกอยู่เบิดมื้อ มาซิมกันเบิ่งครับ น่าจะแห้งแล้วล่ะ ความกรอบน่ะบ่ต้องเว้าถึงครับ หอมเห็ดหอมครับพี่น้อง ใส่ก็มีความ มีรสชาติ อยู่แล้วเพราะว่าเราใส่ซีอิ๊วขาวเนาะ อืม อืมแบบเจก็อร่อย เห็ดหอมมีทุกคำครับ ป้าว่าอยู่บนสามอันซาวอันน้อยๆหนึ่ง วิทยาซ่าครับ แต่ว่ามีแต่วุ้นเส้นเนาะ เราว่ามีแต่วุ้นเส้น อืม อร่อยครับ ป้าเลาก็เลยสิสั่งไปทอดขายครับ เลามาเฮ็ดธุระอยู่บ้าน อันนี้ไปซื้อมาแต่กับน้องไอกับวังเว็นครับ สินั่งห่อต่อให้มันแล้วครับพี่น้อง ไว้พ้อกันมื้อเช้าครับ เฮ็ดเวียกคือเก่าล่ะพี่น้อง สีข้าวสีน้ำ มื้อนี้บ่ได้สีช่วยอีพ่อซ้ำ คาแต่เตรียมไส้ปอเปี๊ยะ ก็ครึ่งมื้อล่ะพี่น้อง แล้วก็ส่งออเดอร์ตอนเที่ยง ก็เบิดมื้อไปอีกมื้อหนึ่งครับ ส่งออเดอร์แล้วก็มาผัดไส้ล่ะ ต้องจัดเรียงลำดับความสำคัญนะ งาน มันต้องเป็นขั้นเป็นตอนอีหลีเดะพี่น้อง การแกะแผ่นนี่มันก็บ่แม่นง่ายง่าย ต้องใจนิ่งแรงพี่น้อง ถ้า ถ้าขาดก็คือ ถ้าขาดอยู่ตรงมุมนี่อิหยังเราก็ห่อได้เนาะ เพราะว่ามันพับก่อน มันพับก่อนที่ม้วนอยู่แล้ว ถ้าอันใดขาดแรงก็ใช้บ่ได้ ก็เสียไปสองบาทเนาะ ต้นทุนนะครับ เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิห่อต่อก่อน อีกแปดสิบแผ่นครับ หลังจากที่นั่งห่อกันหลังขดหลังแข็งนะครับพี่น้อง ไส้เหลือประมาณครึ่งกล่องครับ สิเอาเข้าช่องใต้ช่องแข็งเลยเนาะ ม้วนนี้เราสิเอาเข้าช่องแข็งเลยทั้งเบิดนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เอ้ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ดชิ้นนะครับ โอ้ทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดชิ้นนะครับพี่น้อง อีกสามชิ้น อีกสามชิ้นเป็นตัวทดลองครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบแล้ว ใช้เวลาห่อประมาณสองชั่วโมง สามชั่วโมง เพราะว่ามันยากนำตอนแกะแป้งแผ่นออกจาก ออกจากกันนะครับ มันใช้เวลาตรงนั้นหลาย แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำแหน่นะครับ นี่ครับพี่น้อง ทั้งเบิด ได้ห่อมื้อนี้ ใส่เหลือ น่าจะเหลืออีกสี่ประมาณเกือบสี่สิบแผ่นล่ะครับ สิไปซื้อแผ่นมาห่อไว้ทอดกินเล่นเนาะ แล้วก็ขาดอีกสามชิ้น สิเอามาเติมใส่เนาะ ให้มันครบ โอเคพี่น้อง สิไปอาบน้ำนอนแล้วครับ ดึกละ สี่ทุ่ม สิสี่ทุ่ม สั่วสิอาบน้ำแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งพู้นล่ะ เอาไว้พ้อกันตอนเช้าครับพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าครับ อยู่บ้านจั่งซี้แหละ อ้าย เมื่อย ปวดหลัง <laughs> มันต้องนั่ง มันต้องนั่งหลังตรงห่อเนาะ ดีนะที่เป็นโต๊ะเก้าอี้นั่งแบบนี้ มันยัง มันยังสบายอยู่นะครับ เราต้องนั่งหลังตรงจั่งซี้ห่อนะ มันบ่ได้นั่งแบบสำบายสำบายพิงจั่งซี้ห่อ เราต้องตัวตรงตลอดเวลานะพี่น้อง โอเคพี่น้อง พ้อกันมื้อเช้าครับ ตัดหญ้า จนอันนี้พี่น้อง บ่แล้วดอกเหลืออยู่ฝั่งพู้นครับ ตัดประมาณเกือบชั่วโมงเนาะ แดดเป็นแดดครับมื้อนี้ ไป ไปปอกบักหุ่งกินครับ สวัสดีครับ น้องไอเป็นหยังคือไห้ อยากไปทุ่งเถอะบ่ เซาไห้ก่อน ลุงจั่งสิพาไป ยายกัดปาก อยากลงไปทุ่งไปเล่นกับหมู่ หมู่ไปทุ่ง เรือนเขาอยู่ทุ่ง อยากไปหาก็ไห้ขึ้นมาบาดนี้ บอกป้าลุงก่อน น้องไอสิไปหาม่อนม่อนเด้อ ขี่ซาเล้งมาแต่ไสว่างหั้น
ที่อะไรมาให้ผู้ชาย
ฮะ ขี่มาแต่ทางใด
ใจ ที่ที่ไม่ใจตามปุ่ม
ขี่มาแต่หม้องใดบอกลุงแหน่
ที่ไม่ตามปุ่มที่ไม่ใจยังผู้ชาย
ขี่มาแต่ทางเรือนผู้ชาย
ยังไม่เอามามา
กินบักหุ่งก่อนเดี๋ยวลุงพาลงไปเนาะ
ไม่ยังไม่เอามามา
เดี๋ยวลุงปาดบักหุ่งให้กินนี่พู้นน่ะ อู้ยพี่น้องเบิ่งบักหุ่งแหน่ ตาสะออน อู้ยส่ำหัวน้องไอเลย น้องไอเบิ่งส่ำหัวน้องไอบ่ ใหญ่กว่าหัวน้องไออีก อีแม่ปาด ไอ้ขูดเอาในล่ะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น เอาบักหุ่งไปฝากม่อนม่อนนำเนาะ
แม่
เดี๋ยวลุงเอาบักหุ่งไปฝากม่อนม่อนนำ เดี๋ยวลุงปาดให้ป้าลุงเบิ่งก่อนเนาะ
ยังไม่เอามามา
เดี๋ยวลุงปาดให้ป้าลุงเบิ่ง
ยังไม่เอามา
นะบ่อายป้าลุงซะบ่ ไปไปเอาถุงมาใส่บักหุ่งให้ม่อนม่อนไป
คือสิ
เอิ้นย่าติล่ะย่าเอาถุงไว้ใส่
นี่
ให้อยากลงไปหาหมู่อยู่ทุ่ง หมู่ชื่อม่อนม่อน พู้นน่ะ กินบ่ อู้ อู้คือหน่วยใหญ่แท้ อืม กินไหม มึงลุงสิปาดนั่น น้องไอกินไหม เอาไหม
ไม่เอา
เนี่ย
ไม่เอา
เอา
ไม่ได้มาม่าเนี่ย
อืมอืม อืม หวานเย็นมีแห้ง เย็นมั้ย
อืมเดี๋ยวมาม่าเนี่ย
อืมอืม
ไม่อยากกิน
ไปล้างมือออกแล้ว อืม เยี่ยม
อยากไปเอา
ป้าบัวมาฮอดแล้วบ่ถามยาเบิ่ง
มา พอบัวจำไปเลยไม่ออก
บ่โบมาแต่เที่ยวบ่ถามยาเบิ่งลุงสิเอาของไปฝากมาโบ อืม หวานคักหวานงามพี่น้อง
ก็ไง
คำใหญ่อยู่บ่
ก็ไง
ไอ้กินคำใหญ่บ่
บ่อยากกินได้ไงเลย
เอ้าเป็นหยังคือบ่กินคำใหญ่
ไงอยู่
ผู้ใดกิน นางผู้ใดกิน
บ่ไม่จ่อยเลย
นั่นล่ะ โอ้ยพี่น้องคือหวานค่ะ เอามาบวมเอาได้เนี่ย น้องไอ้บ่กินเลยคำใหญ่ คุณน่ะ เดี๋ยวสิปาดแช่ตู้เย็นไว้ให้แม่ เอาไปแช่เบิดหน่วยพี่น้องเราปาดบ่ได้ แบบเย็นมีแห้งพี่น้อง มากิน ยามเมื่อยๆ พุ่นน่ะ เอาไว้ให้น้องไอกินยามแลง เพิ่นกินข้าวแล้วมากินบักหุ่งสุกแม่นบ่
แม่
แม่น <laughs> แม่นน้องไอกินข้าวแล้ว เอ้าคือบังป้าลุงละบาด น้องไอคือบังป้าลุง น้องไอบังป้าลุงซะบ่ โอ้โอ้โอ้ น้องไอบังป้าลุงซ้ำ อืมลุง ปาดบักหุ่งให้ป้าลุงเบิ่ง นี่เออ
อยากกิน
กินที่ล่ะหยิบกินที่ล่ะ น่ากินบ่ น่ากินไหม หยิบกินโซ่ปลาลุงเมืองเลย
เอ๊ะแบบแบบบอลนั่นบ่
น้องไออยากให้มันๆอยู่ซะวะ พี่อิงพี่เอิงมาเหรอ เขาไปเที่ยว น้องไอยิบกินที่หลัง
เอา เอาออกไปดิ
รถใครไม่รู้
เอาเราไม่ถึง
ผู้ลงก็ยุ่นนอนอยู่หันเด้ ป่าไปสร้างเหยียบพี่น้อง เดี๋ยวมันสิกินบ่เบิด กินทำไมล่ะน้องไอกินทำไม
บ่อยากกิน อยากไปเอามาม่า
ไปไปไป งาเด็กงาไปเซ่
อยู่ อยู่ อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่อยู่ไหนเอียง จะบ้าแผลเลย
อืมไปเยอะไปเยอะลงไปเอาของกัน น่ะ อืม หวานมาก เอามา บ่เย็นเจ้า ป๊าบคือหวานนะพี่น้อง ไปพี่น้องลงไปส้มทงน้ำกันไป
มันจะไปจงมัมมัม
น้องไองามบ่ ต้นข้าวงามบ่ สวัสดีปลาลุงสวยๆไว้
นี่ไง
เออน้ำน่ะ อ่ะสวัสดีปลาลุงก่อน
เอาป่าไม่เบี้ยเฉย
นั่นอยู่ในน้ำนั่นแล้ว สวัสดีปลาลุงงามๆไหมไป
สวัสดีจ้า
น้องไอมาเบิ่งธง
ไหนมาบังจง
อุ้ยเข่าพี่น้อง อันนี้เข่าท่วมหัวพุ่นเด้อพี่น้องเพราะว่าน้ำมันเลิกแห้งอันนี้หน้าหนองครับน้องไออย่าไปใกล้เด้อ มันสิตกลำป้อมแปมลุงเอาว่าท่านเด้ อันนี้เขาเทิงไฮหน้าครับพี่น้องกำลังถอกกำลังออกห่วง อันนี้เขาเจ้า ไอ้เพิ่นสิว่านก้อนหมูเนาะหน้าหนองวาง ว่านตอนปลายเมษามันเล่งมันแห้งๆอะพี่น้อง หน้าหนองมันสิมันสิเป็นหนองมาตะพูนครับหนองมันสิจะลดอีกนึงครับพี่น้องนี่ มันสิเป็นคลองน้ำมาจากไกลๆพุ่นล่ะครับ อันนี้ก็สิเป็นหนทาง ผาดไอ้ไอ้หนทางไอ้ ทางน้ำไหลครับมีท่อ น้ำ อันนี้ทางนี้ตั้งแต่ผมอยู่ปสี่ปห้าพุ่นเด้อพี่น้องเขาเจ้ากำลังลอกคอนกรีตออก ยามฝนเขาเจ้าอันนี้ว่าได้สร้างต่อเนาะเขาเจ้าลอกคอนกรีตออกเขาเจ้า สิวางคอนกรีตมาให้ทางมันกว้างกว่าเก่าครับทางมันก็เลยยาก เบิ่งพี่น้องงามเลยจะล่มความว่ามันสูงมันอยู่หนีน้ำครับ เขาเจ้ามาใส่มาใส่โง่มาใส่รอบไปพุ่นน่ะ อู้ผักโขบเพียบ งามบ่น้องไอ
เอาดอกไม้มา
อันนี้เขาเจ้าใส่ข้าวเจ้าเด้อครับพี่น้อง
เอาดอกไม้มาไปจี
ปุ่นปู
ดอกไม้ ดอกไม้มาไปจี
ไปเช็ดละอะ บายบายป่าลุงนะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อน้องไอไปก่อนเด้อน้องไอไปเล่นน้ำมูก่อนเนาะ
บ๊ายบาย น่าจะไปอามามา
อ่ะสวัสดีจ้า
ไปน้ำมู บ๊ายบาย
อีกความมาอยากไปแห้งพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ